Happy Toilet สวัสดีค่ะ สุขาดีมีความสุข ที่นี่โรงเรียนสบปราบพิทยาคม ไปดูกันเลย
กระจกดี
เจลพร้อม อ่างล้างมือสะอาด
ทิชชู่มีถังขยะพร้อม ห้องน้ำสะอาดมาก
มีห้องน้ำ แอล จี บี ที คิว ด้วยนะ
อุ้ยปวดท้อง ปวดท้อง มีใครอยู่ไหมคะ กำลังอ่านหนังสืออยู่ค่ะ สบาย สะอาด
สะดวก
สบาย พวกเราดีใจที่มีสุขาดีมีความสุข สวยงาม สะอาด สะดวก สบาย และถูกสุขลักษณะ พวกเราตัวแทนนักเรียนโรงเรียนสบปราบพิทยาคม ขอขอบคุณค่ะ